วันนี้เรามีกิจกรรมสำหรับเพื่อนๆนะครับ คือทุกคนก่อนที่จะไปนอนเนี่ยต้องมาจับฉลากก่อนว่า นอนห้องไหน นอนกับใคร จะได้ ไม่มีปัญหา นี่นะ วันนี้เรามากันสิบคนห้องหนึ่งเนี่ยนอนได้สามคน เรามี ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ช่วยด้วยครับ มีคนขโมยไม้
เธอพูดได้ไหม ว่าฉันดีเกินไป
ไอ้เหี้ยไปร้องอยู่ข้างถุงขยะ
นี่ผมลงเพลงคนละบอกพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด เปิดแล้วตัวเรา
ก่อนคุณพ่อดีเรกจะจากเราไป รบกวนทำกิจกรรมกับพวกเราหน่อยครับ
เอาจับฉลากก่อน
คุณพ่อดีเลกครับ
เฮ้ยจับฉลากจับ
ผมขอหนึ่งฉลากครับ
อัน
โอเคครับ แกดูครับ คุณพ่อดีเลก ได้เลยครับ
อะไรวะสี่สามครับผม
Today we have activity
ภาษาไทยไอสัตว์
One โอเค จับฉลาก
มึงจะจับอย่างเดียวเลย เอา
กูชอบจับ
บอกมันพูดธรรมดากูก็ได้ยินเรื่องเสร็จไหม
ไม่ได้
อ่าเปิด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 
อ่ะ เปิดพร้อมกัน
มึงเปิดก่อน
เอาเหรอ กูต้องวางอะไรบ้าง
นี่วางเมียจับไหมวางเมียจับไหม
อ้าว
วางเมียจับไหม
C สอง
ซีสองอ่ะ
C สอง
นี้
มึงจับให้ได้ C สองนะ
นี่มันจะนอนตามห้องมันจริงเหรอวะ
ป๊าป๊า C สอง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 
ออยอยู่ซีสอง
เชียซีสอง
เอ้ยเยอะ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 
น้อง C C หนึ่ง C หนึ่งมีผู้ชายเป็น standby อยู่แล้ว
ซีหนึ่งไม่มี
มีไอปิ๊กไปรอแล้ว
หัวไปนอนรอแล้ว
เมื่อกี้มันจับได้สี่สามเนี่ย
ปิ๊กโน้ต C อะไร
เหี้ยพับเยอะจังวะ
ซีอัตบน
เฮ้ยทำไมมึงเปิดเพลง
ไอ้เหี้ยซีสามไม่เอา
เอ้ยอ่าท็อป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 
มันคือพรหมลิขิตนะ
เออว่ะเฮียมัน
ลิขิตมันได้
ไอเหล็กเราโดยเหล็กดีกว่าครับผม
เฮ้ย เฮียแล้วเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเรื่องซีสาม
แม่งมีตัวเฮียอยู่อันหนึ่งมันมีโจ๊กเกอร์อยู่ใบหนึ่ง
มีโจ๊กเกอร์เฮียมาทำเฮียอะไร
สามารถเลือกที่นอนได้
แต่กูว่าโจ๊กเกอร์น่าจะไปนอนรอแล้วล่ะ เปอร์ซี่ไหน
อะไรอ่ะ
เต็นท์เต็นท์
เหล็ก
สี่แล้ววะ
สี่สาม
สี่สาม
เอ้า อุ้ยเฮียแล้ว
มึงช่วยทำหน้าตื่นเต้น
แล้วเหลือกูดิ
ไม่ต้องตื่นเต้น
กล้อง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 
เฮียดีสี่สามแน่ไอ้สัส
สี่
นี่วางเมียจับไหมวางเมียจับไหมวางเมียจับไหม เอ้ยอะไรวะ
อะไรวะ
ซีหนึ่ง
อะไรวะ
ฮะ ชิบหายแล้ว
ไหนซีหนึ่งหนึ่ง
นี่ไง
ไอเล็กไอเล็กไอเล็ก
อันนี้ดีกว่าครับ
เชียร์แล้ว
กูบอมเดทกูบอม
เชียร์แล้ว
กูบอมเดท
เหลือเหลือออยอะเหลือออยไม่
เชียร์แล้ว
อันนี้เราอ้าว
ไอสองคนนั้นไม่น่าจับไปนะกูว่ามันไปนอนรอแล้วว่ะ
ไม่เป็นไรเราช่วยแบกได้จับเลยเดี๋ยวจ่ายไป
ไล่ท็อปมานอนกับเรามันจะนอนได้เหรอ
ซีสามไม่น่าเหลือนะว่ามันน่าจะได้ซีสองนะ
ไม่เป็นไรแลก
ซีหนึ่ง ซีหนึ่ง ซีหนึ่ง
สี่หนึ่ง
ซีหนึ่ง
อุ้ย เชียร์แล้วไง
อ่ะมึงจับมึงจับ
เอาเต็นท์มานอนเองครับ
เชียร์แล้ว
สี่หนึ่งแล้วครับ
เชียร์แล้ว
มึงก็จับเองดิเพราะเหลือ
มากูแกะให้
วิเฮียหนิงแกะด้วย
เอ้นอนเต็นท์สัตว์เอามาเองครับ เย้
โอ้โห
เขียนว่าอะไร
โอ้โห
เหล็กเหรอ ตีหนึ่ง เอางั้นเหลืออีกอันหนึ่งมันต้องเป็นของใคร
ไอออย
ไอออยก็ไอปิ๊กไง
ไม่ใช่ ไอ้ปิ๊กจับไปแล้ว
ไอออย
ไอออยไอออยไอออย
ซีสองแหละ
ไอ้ออยไม่ใช่ มันจะเป็น
เต็นท์เต็นท์
เลข
ไอ้เหล็ก ขอขอยืนยันอีกทีครับ
เดี๋ยวเรามาช่วยแบก
ใบนี้ของใคร
ของออย
ของออย
บ้าน
ยินดีกับผู้ชนะด้วยครับ
ขอบคุณโชคดีวันนี้ เย้
อุ้ยงงดิงงงงเขายังไม่รู้ตัวนะว่าเขาได้รางวัลอะไรอ่ะ
คุณคือผู้โชคดีของเรานะคะ
สวัสดีครับ
ผู้โชคดีของเราวันนี้ได้รับรางวัลด้วยกัน
นอนเต็นท์ฮะ ครับ เชิญครับ คุณจับฉลากได้ที่ของคุณครับ เชิญครับผม ไม่มีฮะ มันเป็นที่ของคุณครับ เพราะคุณไม่จับจับฉลากครับ มันเป็นที่สุดท้าย